วิธีเบิ้งปลาไหลไข่ครับนี่ครับ เบิ้งข้างๆนะครับ เห็นไหมมันเป็นขาวๆนี่ครับนี่คือไข่ของมันนะครับนะ โอ้สีสันเบิ้ง มันน่ากินมากเลยครับ
หางมันนี่โอ้โหสุดยอดเห็นไหม ครับก็สวัสดีนะเนาะคลิปเมนูมื้อนี้ครับต้มเปรตปลาไหลครับนี่เป็นปลาไหลสดๆนะ ผมกันน็อกไว้แล้วแหละนะ ต้มเปรตปลาไหลใส่ใบชะมวงครับภาคใต้เอิ้นใบชะมวงนะครับนะอีสานเอิ้นใบส้มโมงนะครับแต่ว่าภาคเหนือบ่รู้ว่าเพิ่นหยังนะครับต้มเปรตปลาไหลครับเครื่องกระตำเรียบร้อยแล้วมีพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหอม เอาไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ เฮ้ไอ้เหี้ยตบหัวมันเลย
ต้มไว้กระเดือดได้ที่แล้วครับเครื่องแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปครับ นี่ ครับตอนนี้น้ำกระเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีเบิ้งปลาไหลไข่ครับนี่ครับ เบิ้งข้างๆนะครับเห็นไหมมันเป็นขาวๆนี่ครับนี่คือไข่ของมันนะครับนะไข่แน่นอนตัวนี้ ครับตอนนี้น้ำที่ต้มไว้กระเดือดเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวใส่ปลาไหลเลยครับ โอ้ย เอา ครับใส่ปลาไหลเสร็จแล้วตามด้วยใบชะมวงเลยครับนี่ครับใบชะมวงหรือใบชะมวงเนาะ ยี่อีกหน่อยนะครับนะ ขีดกันนะ ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปรุงครับตามใจเข้ามักเลยครับนี่ครับรสดีใส่ไป น้ำปลาใส่ลงไป ผงชูรสใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยครับต้มเปรตปลาไหลรอมันเปื่อยๆสักพักหนึ่งครับ นี่ครับต้มเปรตปลาไหลผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้มันเปื่อยมากเลยนะเบิงเบิง เป็นตาแซ่บมากเลยครับสูตรนี้
ก็สวัสดีอีกรอบนะครับนะมากินต้มเปรตปลาไหลน้ำกันครับต้มเปรตปลาไหลนะ วิธีทำกับเบิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับนะใครอยากลองเฮ็ดเบิ้งไงลองเบิ้งได้นะครับนะ บอกเลยว่ามันแซ่บอีหลีครับ <coughs> ใส่ใบส้มโมงกับสมเหมือนกันครับ สมบ่แพ้ใบมะขามเลยผมว่าผมว่ามันสมแซ่บกว่าใบมะขามอีกนะมันสมสมออกหวานๆเดี๋ยวผมกินตัวใหญ่ก่อนนะครับเริ่มแรก <coughs> นี่ ว้าว มาถาเบิ่งกันครับถาลุ้นกันว่า มันสิไข่วะ แต่ผมว่ามันหนาสิไข่นะ อืม ใจเย็นนะครับมันทอนมันทอน ไหนไข่อยู่ไหน ในการที่เขาขาแล้วครับเลือดมันสิเหลือหน่อยมากเพราะเลือดมันออกหมดแล้วครับนะ เลือดมันเหลือนิดเดียวแต่ของแซ่บเลยเลือดมันนี่ครับ นี่ผมบอกแล้วว่ามันต้องไข่เห็นไหม นี่เห็นไหมแต่ว่าไข่อ่อนครับตัวนี้นะ ไข่อ่อนอยู่เห็นไหมเหลืองๆนี่คือไข่ของมันโอ้โห เลือดกระเด็นเลย กินได้ก่อน <coughs> แต่ถ้าเขาต้มแบบสดๆนะสิได้กินเลือดมันแบบเลือดมันสิเป็นริมเป็นริมเลยนะครับหวานก็จังกินตับเลย สุดยอดเลยครับ มาได้ครับกินต้มเปรตปลาไหลน้ำกันครับ บอกเลยว่าร้านอาหารมันมีขายเลยนี่เมนูนี่ ผมสิกินใส่มันก่อน นี่ เห็นไหมครับนี่ไข่มันไอ้ไอ้เหลืองๆนี่ครับคือไข่ของมันไข่อ่อนมัน อืม อืมครับ อืม อ๋อผมลืมใส่นั่น <coughs> ลืมใส่ลูกโดดนะครับนะจริงมันต้องมีลูกโดดพร้อมนะ นี่ตำแต่พริกแห้งใส่ว่าสิใส่ลูกโดดที่หลังลืม แล้วเป็นยังเขามีน้ำจิ้มอยู่ เผ็ดกับจิ้มน้ำจิ้มหลายๆนี่ โอ้ย อืม อืม ใบส้มม่วงกินได้แซ่บ โดนแล้วบ่ได้จัดเมนูนี่ บ่ค่อยได้ไปตลาดเท่ครับคลิปก็บ่ค่อยได้ลงตัวนี้ บ่ค่อยว่างเลยครับเลิกงานค่ำซุมื้อ อืม ใครในหยุดยาวสี่มื้อ <coughs> ได้มีโอกาสอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวกิน ม นี่ หัวมันครับ มันแข็งมากเลยนะหัวมันเนี่ย <coughs> แต่ก็มีเนื้ออยู่ครับ เอาไว้ก่อน แซ่บคักแซ่บเนี่ย เห็นไหม อืม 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 แต่ว่าตัวใหญ่นี่บ่แซ่บส่ำตัวน้อยนะครับเอาเรียกตัวพอดีเขายำกระดูกได้พอดีมันแซ่บครับ ตัวนี้ยังถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ลองตัวน้อยเหมือนกันนะนี่นี่นี่ตัวสำเนียงพอดีครับ เห็นปะ สำเนียงพอดีกิน มากินตรงท้องมันกับตรงหางมันครับ หางมันนี่โอ้โหสุดยอดเห็นไหม บอกได้เลยว่ามันแซ่บอีหลีครับ สุดยอด นี่ นี่ไข่เห็นไหม จำสูตรผมไปใช้ได้เลยนะครับนะวิธีเบิ่งปลาไหลไข่ เบิ่งข้างมัน นี่ เห็นไหมครับนี่ไข่ปลาไหล ของแซ่บ ใส่มันก็สิขมๆแน่ อืม อืม แต่ว่าตัวน้อยนี่ไข่หลายกว่าตัวใหญ่อีกตัวใหญ่ไข่น้อยอยู่ สุดยอด อืม นี่ตัวสำนีพอดี กระดูกกำลังพลอย กระดูกมันบ่แข็งแล้วมันยำได้ แต่ว่าเราต้องยำละเอียดแน่ก่อนก่อนที่อื่นแล้วนะอันตราย อืม อืม อ่า เหลือนิดนึง <coughs> ว่าสิจงไว้กินเที่ยงคือบ่อิ่มดอกเหลือได้หัว สองหัว อ่ะ เดี๋ยวจังค่อยเล็ม อืม อืม เอาจงแต่หัวมันพอ จงแต่หัวมันไว้กินเที่ยงพอ อืม อ่า แซ่บสุดยอด ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอามีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ